ครับวันนี้ก็เป็นสวนทุเรียนออร์แกนิกหรือสวนทุเรียนอินทรีย์แปลง F นะของคุณพงศักดิ์เฮียเปียกเนี่ยก็ ที่ มะขามจันทบุรีก็มาตอนนี้เราทำดอกที่บอกก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ KING FARMER สูตรไฮพีลงไป ประมาณ3กิโลเนาะหว่านกระจายแล้วก็ หลังจากนี้ก็ทำให้หน้าดินแห้งนะแล้วก็มีการฉีดไบโอฟลาเวอร์ ไป3ครั้ง3หรือ4ครั้งแล้ว4ครั้งแล้วนะครับแล้วก็ต้นนี้ยังไม่ชัดเจนยังมีเป็นตุ่มเล็กๆออกมานะครับแต่บางต้นเนี่ยออกมาเป็นดอกเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็มาดูว่ามันในดินมันยังมีธาตุอาหารพอที่จะให้ เร่งการออกดอกให้เร็วหรือว่าให้มากขึ้นหรือไม่นะฮะก็มาดูว่าช่วงนี้ควรจะมีไนโตรเจนต่ำ ก็มาดูเนี่ยจะเห็นว่าไนโตรเจนมี6มิลลิกรัมต่อกิโลนี่คือมีต่ำแล้วนะ ส่วนฟอสฟอรัสเนี่ย26 ถือว่าโอเคตะกี้วัดผิดที่นะฮะฟอสฟอรัส26นะฮะมิลลิกรัมต่อกิโลโพแทสเซียม133มิลลิกรัมต่อกิโลเนี่ยใช้ได้เลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีแคลเซียม221มิลลิกรัมต่อกิโลซัลเฟอร์มี 5.6 แมกนีเซียมมี52มิลลิกรัมต่อกิโลอันเนี้ยถ้าดูอย่างนี้เนี่ยไอ้ต้องออกดอกแน่นอนอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงแล้วก็ ส่วน copper มีอยู่ 0.2 นะครับโบรอนมี 8.4 นะครับโมลิบดีนัมมี 0.19 นะครับธาตุเหล็กมี 0.19 ธาตุสังกะสีมี 1.1 แล้วก็มังกานีสมีอยู่ 12.4 อันนี้ก็เป็นธาตุอาหารน้อยที่พืชต้องการนะซึ่งมันมีอยู่ก็ถือว่าต่ำไปนิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหานะเพราะช่วงนี้เราต้องการ P สูงให้มันดูดขึ้นไปเร่งขึ้นไปเพื่อจะสะสมตาดอกมันต้นนี้ผมมั่นใจอะยังไงก็ออกดอกแน่นอนนะครับถ้าธาตุอาหารเป็นอย่างนี้แล้วก็ไนโตรเจนต่ำมากตรงนี้ไม่ต้องห่วง คาร์บอนไนโตรเจนมันจะห่าง CN Ratio จะกว้างนี้ออกดอกแน่นอนโอเคนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่ออกแล้ว